สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมช่องวัยรุ่นโจแดนนะฮะวันนี้เราจะไปส่งทรายกับ แม็กคันเร่งจมนะครับ หลังจากเมื่อวานไม่ได้เอาไปส่งนะเนื่องจากโดนล็อกนะฮะโดนล็อก
โดนล็อกครับ
เนื่องจากโดนล็อกนะฮะอันนี้จะเอาไปส่งที่ไหนหัวตะนมนี่
ใครวะ
นี่ก็
รอ เอาไปส่งที่หัวทำนมนะครับผม
หัวตะนมครับผมนี่ก็ฝนตกนะฮะดูบรรยากาศครับ
ฝนตกครับ
โอ้จอดเขาทำอะไรกันนะ
ไปเอาไป
อย่างสวย วิบวับเลย
นะครับ FC ครับผมนะครับผม
ทักทายครับทักทาย
ฮัลโหล
นี่เราก็จะไปที่
เดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง
หัวตำนนนะครับผม อาจจะแวะไปรับเสียแจมด้วยหรือเปล่า โทรหาเสียแจมนี่
โทรหาเสียแจ่มนะครับผม
เดี๋ยวโทรหาเสียแจมกันนะ จะว่ายังไงนะฮะ ไอ้ต้น
ไอตัวนี้มันต้องกระทืบนะครับผม
มันต้องแบบล็อกตอนนี้ต้องเป็นล็อกถึงบ้าน
สวัสดี
จะไปส่งทรายกันนะครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับน่าจะน้ำเต็มกระบะไปแล้วบ้างวันนี้
น้ำน่าจะเต็มกระบะนะครับผม
น้ำน่าจะเต็มกระบะนะฮะแล้วทรายซะด้วยโอ้โห ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำนะครับผมเดี๋ยวตัวหาเสียแจมนะครับผม
จะเก็บก่อน
สงสัยยังไม่ตื่นนะครับ ทำสติกเกอร์มาครับเสียแจมทำสติกเกอร์แล้วนะครับไอ้ซ้ำสองแผ่นนะครับ
ฝนตก สอง
มีเวลาจำกัดนะครับผม
ก็ตอนติ๊กเกอร์นะเสียแจมแจมแก๊สซิ่งลั่นทุ่งอะไรของเขาไม่รู้
แจมแก๊สซิ่งแล้ว
ระหว่างทางก็ฝนตกนะฮะ ตอนนี้ก็ หนาวครับหนาว
ไม่เห็นรับวะ
รับไหม
ต้องโดนล็อกว่ะ ต้องโดนล็อกนะครับผม
อันนี้ไปส่งหัวตะนมมันเป็นวัดนี่
เต๋เป็นไงนี่แจ้งไหม
แต่
ครับผม
ชิว
ชิวนะครับผม เสียใจไม่รับนะครับ
สงสัยนอนไม่ตื่น
อะไรนะครับ
โอ้ตอนนี้ก็น้ำเต็มสะพานโอ้
โอ้น้ำท่วมมาผม
โอ้น้ำเยอะมากเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ว่ากูเหยียบ
เฮ้ยเรียบร้อย สัตว์เอ้ย ขอโทษนะครับผม
กูโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ไม่ได้ตั้งใจครับผมเหยียบน้ำใส่นะครับ
เฮ้ย
สงสัยโดนมอเตอร์ไซค์เฮ้ยไม่รับด้วยไม่รับด้วยนะครับผม
เต็ม โอ้โหเมื่อกี้น่าจะชุ่มครับ
ชุ่มฉ่ำนะครับผม
ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวไปดูหน้างานนะเพราะว่า ดินจะเป็นจะแฉะไหมหรือว่าจะเข้าได้หรือเปล่าหรือยังไงฮะเดี๋ยวไปแล้ว ตามไปดูกันนะครับผม ตอนนี้ก็ใจจะถึงแล้วระหว่างทางก็เจอรถ
โอ้
รถติดครับ
รมนะครับ
จม
เฮ้ย
ครึ่งลำครับ
ปลูดเดี๋ยวเราไปตาย
ย้ายครับย้าย <laughs> ย้ายด่วนครับเนื่องจากจมครับ <laughs> นี่ก็
ให้เอา 10 ล้อดึงไหมเดี๋ยวเอา10 ล้อดึง
สิบล้อดึงมุนเลย
ฮะ
มุนเลย
คุยชากทีเดียว ขาดครึ่งอ่ะกระชากทีเดียวขาดครึ่งเลยนะครับอย่างนั้นนะครับ
พี่ซิ่ง อันนี้ก็จมแล้ว
มุ่นนะครับเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวดูต้องจอดดูแกสักหน่อยครับ
แต่ถ้าขากลับมายังเจออยู่ก็
แล้วก็จะ
ผมช่วยไหมเดี๋ยวไปถามช่วยแกนะ อันนี้ก็จะใกล้ถึงหัวทำนมแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปดูครับว่าหน้างาน
หน้างานนะครับก็โอ้
ตอนนี้ก็ได้ถึงแล้วนะครับผม
แคบอยู่
บ้าน เทพยักษ์นะครับ นี่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เสียตอมไปถือกล้องข้างล่างดีกว่านะมันจะได้มองมุมได้เห็นนะครับแคบจริงครับ
มาเดี๋ยวถือให้ มาเดี๋ยวถือให้
แคบแคบแห้งเนี่ยมัน
ทางมันแคบด้วยเนาะใช่ไหม
แบบ ล้มรถไหม
หัวนู่นน่ะเวียงหัวเวียงเข้าไปนู่นน่ะหน้าบ้านเขาเลย
คือพ่วงผมมาม่าบ่ได้นะครับผมพอผมถอดไว้ตรงนี้
อ๋อมาเทนี่ครับอยู่ในบ้านเทพยักษ์ครับ
อ่ะยังไงก็ ให้เสียตอนไปถือกล้องข้างล่างเลย
โอเคครับผม ไปดูข้างล่างกันครับ
เนาะ
อันนี้นะครับผม ไปครับไปครับ ชิว
อย่าไปนะครับผมอย่ามาคุณจะรักไว้ด้วยนะ
เท่าไหร่ไม่เอา ไอ้จ๊ะมอไซค์ครับติดมอไซค์เดี๋ยวรอเขาออกกันครับ โอ้บางฝุ่นขูดด้วยนะ
รถหน้ารถหน้า
รถน่ะ สไตล์รถซิ่งเลย <laughs> แต่ประมาณนี้นะครับผม ทางมันแคบนะในมันเป็นทางชุมชนนะครับผม ร้านก็อยู่บ้านเทพยักษ์นะครับผม นี่นะครับผมมาแล้วถอยได้หรือเปล่าอู้ท่อจะเตะมั้ยน่ะ
พ่อเลยนะ
กลัวท่อน้ำเลยดิ บางฝุ่นก็ขูดดินนะเพราะว่ารถมันหนักนะครับ อู้ ลั่นเลยครับลั่นเลย
ต้องโยกเอานะครับโยกเอาถ้าบิดแรงท่อแตก
ใช่ใช่บิดแรงท่อแตกนะครับมันต้องค่อยๆโยกเข้านะครับโอ้โหยวบเลยครับท่อ รถมันหนักนะครับ ดูฝาท่อคอนเลยแตกฝาท่อแตกแล้ว เอ้ยฝาท่อแตกเลย
ได้ยาก
ไม่เหลือเลยเหรอ ค่อยๆโยกนะครับ ว่ามันแคบแล้วนะครับผม ไปครับไป เบรกทีแทบ
โยกไปเรื่อยๆครับ แรง
ต้องค่อยๆโยกนะฮะ ทรายเต็มกล่องเลยแล้วฮะ แล้วทรายไม่เท่าไหร่แล้วเมื่อคืนฝนมันตกด้วยไงครับ แล้วน้ำมัน เต็มนะครับ เยอะ รถมันเลยหนัก ไปไปตรงไปเลย พามาดูทางนี้ฮะ
เบียดมากก็ไม่ได้นะครับ
<laughs> เดี๋ยวโยกใหม่ครับ พามาดูลง โอ้ ก็ได้เฉย ร้านเขาอยู่ในหมู่บ้านครับผม แม็กแม็ก พอก่อน เดินหน้าไปค่อยเบียดไปฝั่งซ้ายหน่อย ตรงใครไม่นะครับเขาจะเบียดซ้าย ต้องเบียดซ้ายนะครับ เราจะตีตรงตรง ตรงนู้น นี่ก็ลำบากหน่อยนะครับถือกล้องตรง ก็ให้เบียดซ้าย เบียดซ้ายไปทางนู้นอ่ะ เบียดไปทางนู้น ยกเลย โอ้ ดูทรายครับทรายน้ำ โอ้ โคตรเยอะ <laughs> ขอเลย โอ้รถโคตรแรง ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ
เนี่ยวันเนี้ย วันแรกครับ เข้าก่อนเลย เข้าก่อน วงยังไง 9 ตันเนาะ
ตอนนี้ก็ได้เทเสร็จแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เอาบิลไปขึ้น ไอ้เก็บคิดเงินนะครับ ที่ครับผม เทเสร็จแล้ว ทราย นี่ก็เป็นวันหยุด ไม่ใช่วันหยุดหรอก เป็นวันอาทิตย์นะครับ ปกติผมไปทำงานนะ แต่ว่าฝนมันตกแล้วก็ผมเลยเปลี่ยนวันหยุดจากหยุดวันพฤหัสมาเป็นวันนี้นะครับผม ก็เลยมากับแม็กคันเร่งจมนะครับ มาเป็นเพื่อนเขานะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ